พี่น้องในเด้อบาดนี้ยายบนมาเฮ็ดโรงทานตามเจตจำนงของ FC แล้วก็ตามกุศลใจของตัวเองนะคะ ผู้ใดได้แลกออกมาเด้อลูกผู้ใดได้แลกออกมา อันเห็นตัวน้อยๆยังสนาเอาขนมให้เพิ่นแน่น่ะนะ นี่อันนี้สิเอาขนมไม้เขาน้ำเนี่ย บ่เห็นอย่างเลยพี่น้องมืดฟ้ามัวหมอก เนี่ยน้อยๆยังสิเอาขนมให้เขานำ อันเล็กน้อยนะขนมให้เขา
เอาขนมมาให้เขาเนี่ย
ไปแดกบองแล้วก็น้ำแล้วก็ขนม เออน้อยๆนี่ยังเอาขนมลูก
เดตะมือไปได้บ่ เดตะมือไปได้บ่
เอาน้ำแล้วก็เอานะ
เดตะมือไปได้บ่
กระป๋องไอ้ปลาแดกน้ำแล้วก็ออกไปเด้อจ้าเด้อ
สายน้ำ เจ้ากล้วยไหมเนี่ย
บ่แจกเด้อจ้าค่ะบ่ขอแถวบ่แจก
บ่แจก
แถวจ้ามัน
ปลาแดกบองกินอ่ะ
เออปลาแดกบองเอา
ไปห่อไปเลี้ยง
ไปบ้านนี่เอาบ้านนี้ให้เพิ่นเข้าแถวดีๆเนี่ย
ปลาแดกเอาไปเลี้ยงงัวปลาแดกบองเนี่ยหนูน่ะหนูจะเอาขนมมา
น้ำ
เอาน้ำไม่จะขวดแน่เนี่ย เอาน้ำน้ำพ่อลูกเอาน้ำ เอาน้ำซาน ไปเนี่ย ปลาแดก ปลาแดกน้ำ
ปลาแดกพ่อไปเลี้ยงงัว บ่ต่อแถวคันบ่ต่อแถวบ่แล้วเลยเด้
เอามาให้ไปซิมมันน้ำกันน่ะ
เป็นได้เขาอ่ะเป็นได้เขา
เขาเปียกฝน ตอบว่าท่านอันนี้ผัวสารผู้เดียวน่ะ
ผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เด้อจังเสีย
พวกแขกมันหน่อยคนกรุณาเข้าแถวค่ะ
ไปเข้าแถวให้แน่บัดนี้เอาเข้าแถว
กินปลาแดกบองแล้วมันเค็ม
วังหันมืดวังหันมืด
เอาปลาแดกบอง
ยกขึ้นมาปลาแดกบองเออปลาแดกบองอันนึงน้ำอันนึงให้เพิ่นไป
จังแล้วครับบ่อยากน้ำเอา
พัฒนาบุญ
อันนี้เด้ออันนี้สิไปใส่ต้นเด้ยังไม่ต้นกฐินอีกเด้ต้นกฐิน
ปลาแดกปลาแดก
พี่น้อง
สาม
FC ผู้อยู่บ้าน FC ผู้อยู่บ้านเด้ออันนี้เพิ่นโฮมน้ำเพิ่นโฮมน้ำก็สิเอาไปใส่ต้นกฐินเด้อจ้า เอาปลาแดกบองมาใส่น้ำมาเนี่ยยกมาเพียงเบิดไป เบิดแล้วก็แล้วเออ มามามาปลาแดกบองน้ำ
ตาม YouTube เจ้าตลอด
ติดตามเด้อนี่เด้อนี่เออนี่ล่ะนี่หวัดดีแม่หวัดดีแม่ FC ตัวนี้เออนี่ล่ะลงทั่วโลกเด้อลงทั่วโลก
ลงทั่วโลก
ลงทั่วโลกเซ่
เอาไปให้ยายใจน้ำเนี่ย
เอา
ไปกระซามไปให้ยายใจน้ำเนี่ย ให้ไปยายใจ เอามาสองขวดอาพี่ผู้นั้นน่ะ คือบอกว่าเอาเอาไม่ใช่อันพี่ละอ้วนแหม
พอนั่นแหละได้แล้วก็ไปซิมเบิ่งคอมเมนต์ให้แน่
บักลาวหยัง เอาทั้งสองอย่าง
เออ เอาขนมมาให้เด็กน้อยนะล่ะบัดนี้เอาขนมมา
ได้ขนม
เอาขนมมาให้ละออหน่อยนะ
ตั้งนี้ลูกมาตั้งนี้
เปลี่ยนได้มันมีน้ำเจ๊กฮวยน้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบ
เอาให้มันครบ
ข้าวเดียวเด้อพี่น้องข้าวเดียว
เอาแม่แล้ว โอ้ยมาทีหลัง มาทีหลังมันยังดอกยา
ปลาแดกบองจ้า
ไปกินแล้วเลี้ยงวัว เอาไปเลี้ยงของ
ไม่อย่างนะ
ไปหลวงพ่อนี่แล้วมา
เอาอะไรคะ เอาปลาร้าบองเหรอ
นะ
เดี๋ยวไปให้เราแล้วหมักหลวงพ่อนี่ ขอไปแดกขอไปเลี้ยงวัว
น้ำมาแล้วบักลามาขนมมาเอาขนมเอาถุงขนมเอาถุงขนมขึ้นมาบัดนี้ เอาถุงขนมขึ้นมาเน่ง ไปเยี่ยมนั่งนั่นมันมาออกอันบุญน้ำ
มาให้เนี่ย ขอบคุณค่ะ เด็กน้อยเนี่ย
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยขนมเด้อ เด็กน้อยจังไห้เด้อขนมเด้อ
ปลาแดกบอง
ผู้เฒ่าเอาปลาแดกกับน้ำเด็กน้อยมันสิมาให้ขนม
บ่สิกินแต่ขนม
ขนมบ้านเราเสียน้ำไปผู้บ้าข่อยอ่ะ
ถ้าเด็กน้อยเด้มือน่ะให้ขนมนั่น ยายแล้วเนี่ยมันเด็กน้อย
เอาขนมเทียมเอาขนม เด็กน้อยเด็กน้อยเขาแก้วเด็กน้อย เด็กน้อยแล้วจ้าขนมแจกเด็กน้อย
คนเฒ่า
จากห่อเนี่ย
ไปเอาน้ำก็ไปเอาลูกไปน้ำใกล้สิเบิดแล้วนั่น
ไปไม่เอาดิ
นี่ละข้าวเดียวพี่น้องข้าวเดียว
ไปแล้วไปแล้ว
ทีมงาน ปลาแดกบอง เอาไปหาปูเกี่ยวก้อนนี่เพิ่นก็เอาไปใส่
สันเพนดีตัวเนาะ
เพิ่นใส่ผ้าละผ้าไปตัว
มาให้ติคนใหญ่ขนมมันน่ะก็กินเป็นด้วยกันโอ๊ยก็ให้แน่เห็นมาก็ได้
คนใหญ่เลยกินปลาแดกบองพ่อไปเลี้ยงวัว
งัวบ่ได้เลี้ยงดอก
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว ลงทงเลย
เบิดแล้วข้าวเดียว
บ่เราจะเอาไปซื้อสิได้สั่งบ่เห็นน้องเพชรนะ เพิ่นน้องเพชรเลย
เอามาแจกทุกเที่ยล่ะ เด็กน้อยก็มาขายนี่เด้ลูกไอ้บุ๋มมันเอามาขายตลาดนัดวันอาทิตย์มันเอามาขายอยู่มื้อนี้กับปุกละ10 บาท
ที่ นี่
เอาไปใส่ท้อง เอาไปใส่ ขนมเบิดแล้วเหรอมั้งลูก มึงเอาไปแล้วมึงก็ให้ลูกมึงเปียงอีน้องมึงเอาไปจากสองห้องมาเป็นเด็กน้อยอ่ะ เรียบร้อยพี่น้องแป๊บเดียว ฮะ
เนี่ยมาเนี่ยไปน่ะ
ได้แล้ว
โอ้ยมาสิแซ่บอีหยังนี่แหม่
เอาได้แล้วเอาผู้ให้ผู้เพิ่นบ่ได้
เอาไปคุยคุยคุย เอาไปตอนนั้นซื้อสุดยอดน้ำแซ่บ
มันบ่พอกันบ่พอกันเบิดอีกแล้ว ปลาแดกซีหาเข่งนั่นนี่ เฮ็ดเองเฮ็ดเอง ทุกขั้นตอนทำเองปรุงเอง ทุกขั้นตอน ทุกขั้นตอนทำเองปรุงเอง ใส่น้ำเจ๊กห้วยไม่กินจะขวดเนี้
เรียกเก๊กยังเหรอ นะ เหลือแต่ลำไย
เอ้ยเขานั่นได้น้ำลำไยอย่าง
ไม่ต้องขอตังค์เลยขอแต่ตังค์ บ่ซื้อ แม่มันสิซื้อขนมตีมันเลย
ขนมเขาก็มีได้ลูก
เอาเล็กน้อยให้เดียว มันอุตส่าห์แจกน้ำให้มันไปผู้ละสองขวด
บ่ได้จ้อย
บ่ซื้อ
คนแจกบ่ได้แดก
สั้นหนูไปแพ็คใส่กรอบเด้อ แม่ถาทายอยู่นี่เอ็ดแบบใด
เอาใส่ เอาหดให้ได้ 11 อัน
เอาไปไปล่ะ
บ่เอ็ด 6 6 11 11
ครับผม ขนมก็ไปให้เด็กหน่อยเอาไปไปล่ะ มันแก่คนบ่แล้ว
แจกเบิดแล้ว
แจกแล้วเล็กน้อยขนมแจกแล้ว
เอาไว้ค่ะเด็กหน่อยของอันนี้
บ่ลูกเจ้าของบ่ต้องเอา
บ่มันว่ากินขนมหน่อย
บ่มีหยังแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
บ่มีขาบิดบ่เซของ